ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม เช่นเดียวได้หรือบางกลุ่มเรียกผมว่าจิกกุงน้อย วันนี้ผมจะมา ยิง ทดสอบกลุ่มกระสุนของวินกันนะครับผมไอตัวนี้เป็นแปดนิ้ว ซึ่งผม ทำให้เป็น ลูกตะกั่วเบอร์สองนะครับผม ลูกที่ผมใช้ยิงก็คือ ตอนนี้ที่ผมใช้ยิงก็คือ เจ เอส บี Jumbo หัวโดมนะครับผมเบอร์สอง อืม เอาครับผม ระยะยิง เดี๋ยวนะครับระยะยิง จากที่ผมนั่งโต๊ะจนถึงตัวตรงนี้ ประมาณสิบเมตรกว่านะครับผม เป้าที่ผมจะยิงก็นะครับเป็น กระดาษ เอ สี่ นะครับก็ ผมวงไว้ พอๆกับ รูเหรียญบาทนะครับผม เดี๋ยว ผมจะเอาป้ายไปเอา เป้าตรงนี้ไปติดแล้วก็เดี๋ยวยิงทดสอบกันนะครับผมแป๊บนึงนะ ก่อนอื่นก็ต้อง ติดตั้งกล้องก่อน ติดตั้งกล้อง แชท แป๊บหนึ่งนะครับ อืม โอเค ล็อก เมื่อได้ตำแหน่งแล้วเราก็ล็อก ครับผมแป๊บนึงนะครับ ยิงกันให้ดูสดๆเลย ครับผมขออนุญาตซูมนิดนึงอ่ะ พอดีว่ากำลังซูมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โฟกัสตึ๊ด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  เลย โอเคเดี๋ยวถ้ายิงเสร็จเดี๋ยวเอามาให้โชว์ นัดที่หนึ่งนะครับผม ไปแล้วครับโม่แรก ต่อไปจะเป็นโม่ที่สองอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูการโหลดกระสุนนะครับ เดี๋ยวโฟกัสระยะนี้เห็นไหม น่าจะเห็น หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก นี่ครับสำหรับการโหลดกระสุนฮะก็ใส่เข้าไปด้านหลัง ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะเดี๋ยวก่อน ก็ ใส่เข้าไป นี่ครับลูกเบอร์สองฮะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นัดที่สาม นัดที่สี่ นัดที่ห้า นัดที่หกนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็ ยัดมันไปสักครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดให้มันคาอยู่นี้มันไม่แรงถ้าเกิดว่าจะดันให้ไปสุดๆตรงนี้หรือว่าใส่ตรงปลายก็ไม่แรงอีกนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับทดสอบมาละ ความแรงใช้ได้แก๊สกลางหลอดนะครับผมผมยิงมา หลายแม็กละ เออหลาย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 โม่ละนะครับ ก็เกือบเกือบใกล้หมดละ red dot ที่ใช้ตัวนี้จะเป็นของอ่า Aimpoint ซีมอนะครับผม มือค่อนข้างจะสายนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าที่พาดยิง ไม่ มั่นคงเท่าไหร่นะครับ โม่ที่สองลองดูนะ มอไซค์มา แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวชาวบ้านตกใจ โอเคเริ่มได้ โม่ที่สองนัดแรก นัดที่สอง นัดที่สาม นัดที่สี่ นัดที่ห้า อ่าตัวนี้ลงต่ำ นัดที่หก โอเค เรามาดูกันนะฮะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ้าลืมโฟกัสเมื่อกี้เนาะ โอเคแป๊บหนึ่งฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะ เอามาให้ดูชัดๆ ปลดกล้องแป๊บหนึ่งฮะ ว้าวนี่ นี่ครับ กลุ่มกระสุนของเราเป็นไงบ้างครับก็ นี่ครับ ก็ นี่ฝาน้ำดื่มสิงผมไม่มีเหรียญบาทถ้าเหรียญบาทก็ก็ประมาณวงในเนี่ยครับผม โม่แรกนี่ เต็มใกล้ๆครับผม นะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีนัดหนึ่งตกมาหก น่าจะเป็นไอ้ตรงที่ปลอกใส่กระสุน นะฮะมันคงไม่มั่นเออมันคงไม่แน่นนะไม่แน่นหรือว่า อะไรสักอย่างมันคงไม่แน่นแล้วก็กระสุนมาตกนะครับโม่โม่ที่สองก็มีเหมือนกันหนึ่งสอง สามสี่ห้าเต็มเต็มเลยนะเนี่ยเป็นวงจุดตรงนี้เลย ครับตรงนี้สองตัวนี้สาม แล้วมีอีกเม็ดหนึ่งตกมาอยู่ด้านล่าง เหมือนกันกับโม่แรกน่าจะเป็นที่ปลอกที่เราเอากระสุนใส่ มันน่าจะ สั้นไปแล้วก็ลมมันแผ่วออกนะฮะ ถ้าเทียบกันก็ กลุ่มถือว่า นะครับ น่าจะโอเคครับ ก็ ลองผิดลองถูกครับทีแรกผมทำก็กลุ่มออกมาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ามันเป็นเพราะว่าตัวนี้ครับผมถ้าเกิดใครจะแปลงวินกันนะครับ ก็ผมจะแนะนำให้ให้ดูมันจะมีตรงนี้ นะครับผม วินกันนะครับผม กล้องด้านในครับกับตัวนี้มันไม่เชื่อมต่อกัน แล้วก็กล้องด้านในเวลาสวมกับตัวนี้มันจะทำให้หลวมนิดนึง ทริคก็มีว่าหา อะไรก็ได้มาพันท่อด้านในนะคือผมผมจะใช้สกอตเทปใส พันแล้วก็มันจะติดแน่น นะแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม ก็ มันเลยทำให้ยิงแม่นขึ้นหน่อยผมก็ พอได้ครับมือสั่นนิดหน่อย หิวข้าวโอเคนะครับผม เดี๋ยวถ้าเออเออประกอบกับอีกอย่างนี่นี่นี่คือแท่นพาดยิงของผม นะครับสังเกตดู มันจะไม่มั่นมันจะไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ มันจะโคลงเคลงนะฮะ เลยทำให้ ยิงไม่ค่อยถนัด เห็นศูนย์เล็งไหมเอ่ยเดี๋ยวผมดูกัน เปิดไว้ไหมอ๋อไม่เปิดแป๊บนึงนะ ละ เห็นไหมนี่ครับ เวลาเราเราเล็งอะ มันจะคลอนแคลงนิดนึงโคลงเคลงนิดนึง ทำให้ทำให้พลาดเป้า เดี๋ยวผมต้องหาตัวพาด พาดปืนตัวใหม่มาอ่า ลองดูโอเคครับผมขอบ